นี่ก็มาฮอดแล้วพี่น้องมองแม่น้องแฝดสิเอาอันบักหอยเป่าหือน้อย นี่ละจ้ามันก็สิอยู่น้ำนี่ละ พุ่นโขดหินโขดพุ่นเห็นบ่พุ่น ตามมาเบิงพี่น้องตามมาเบิง โอ้ยได้บักหอยนมสาวอีกหน่วยหนึงล่ะพี่น้องนะ ของโปรด พี่น้องนี่ได้พ่อหอยนมสาวอีกตัวหนึ่งฮะ อุ้ย ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ นี่จ้าอีกตัวหนึ่ง โอ้ นี่ตัวหนึ่ง นี่แหละจ้า โอ้บ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้อง อ่า แต่ว่าหังแซ่บแซ่บ นี่ตัวหนึ่ง พุ่นกิ้มจนมีดสิหักสิพัง อ่า อุ้ย ยากคัก อุ้ยเบิ่งมองนี่นั่นล่ะพี่น้องมึงนะ หลายหน่วยเป็นตะนายเพิ่งนะ มันอยู่กับผสมปนเปกันกับอัน กลุ่มบักหอยแมงภู่มึงนะ แต่โตใหญ่ๆ เออ อ้อ โอ้ยเอายากเอายาก พุ่นอ่ะเอาจนมีดสิหักเด้อพี่น้องมันบ่แม่นเอาง่ายๆอืม พุ่นอ่ะ โอ้ย สัวเพิ่นสิออก อืม อืม เลือกเอาแต่โตไส้ที่พอดีกินพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เอายากคัก อืม โอ้ย อืม เป็นหยังปากมันเป็นจั่งใดซะมาจับดีคักดีแน่แท้มึงแหน่ โอ้ย อืม พู้น อืม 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 งัดจนแตกพี่น้อง จับดีคัก หอยอันนี้นะ โอ้ คุณ แน่จะจับมาแตะเส้นใดจนว่าอัน แหนขี้ไคลน้ำจับพี่น้อง คุณ คันแม่แฝดไปเฮ็ดก็สิ ปาดหม้องนี้มันออกเนาะจ้ะ ปาด แล้วก็ขี้มันสิอยู่ทางใน เราก็ตัดเอาขี้มันออก แล้วก็กระต้มน้ำเดือดๆ เนี่ย เดี๋ยวสิแม่แฝดสิแกะให้เบิ่งหน่อย สิเป็นในลักษณะนี้ แล้วก็ เป็นในลักษณะนี้ อันนี้ก็คือขี้มันพี่น้อง ตัดออก ตัดออกก็สิเหลือส่ำนี้ ไปล้าง ล้างออกขูดออกดีๆ บ่ให้มันมีขี้ดินขี้ทราย ต้มน้ำเดือดๆ เอาจุ่มลงจักนาทีสองนาที เอาขึ้นมา โฮโฮโฮ ปุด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 พี่น้อง อืม เบิ่งแน่พี่น้อง จับอยู่นี่ เอ อืม อืมโอ้ ลงคุพอดี <laughs> อืม โอ้ย ตกถึกน้ำแล้วสิบ่มีดินทรายบ่น้อเนาะ อืออือ อืออืม โอ้ย โอ้ย ซ้ำสิกินนี่อุ้ยบ่จักอึดจักอยากเด้อพี่น้องบักหอยมีสารพัดบักหอย สิกินพอส่ำใด แม่แฝดก็กินผู้เดียวเนาะพี่พี่น้องพ่อใหญ่เลาบ่กินนำเลาบ่กล้ากิน ก็สิบ่เอาไปหลายจ้ะพี่น้องเอาไปพอส่ำกินเฮานี่ล่ะ เอ้ย บ่มีผู้มากินนำ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ที่มันมันอุดมสมบูรณ์พุ่น เลือกเอาแต่หน่วยพอดีพอดี หน่วยใหญ่หลายก็บ่เอาพี่น้อง กินแล้ว มันเป็นตาย้าน <laughs> เอาหน่วยเลือกเอาหน่วยที่พอดีพอดี เออ ไปซื้อเขานี่แพงแพงเด้อนี่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่โอ้ย กล่องหนึ่ง สิบห้าสิบหกเหรียญ ห้าหกร้อยมีอยู่บอกกี่โตประมาณสิบยี่สิบโตนี่ล่ะ หอยแมงภู่อะ อันนี้เขาหากินได้ตามธรรมชาติเลยจ้ะ โอเคจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละเนาะจ้าแม่แฝดก็ได้บักหอยมีหอยหยังแม่พุ่นพุ่นหอยแมงภู่หอยเป่าหือน้อย หอยนมสาวจ้าสิไปลวกกิน จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแฝดนี่ด้วยจ้าเด้อพ้อพี่น้องคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า